ให้ดูอะไร บักอีโกย บักอีโกยกำลังเป็นดอกเต็มเลย บางที่เรียกองุ่นป่า อีสานเรียกบักอีโกย เครืออิโก่ย องุ่นป่า คันๆ ถ้าเป็นเด็กก็เด็ดเอายอดมันไปลอกกิน เปรี้ยวๆ จิ้มพริกเกลือ ลักษณะเหมือนกันกับองุ่นที่ขายในตลาดเหมือนกันทุกอย่าง เพียงแต่มันจะเปรี้ยวมันจะคันกว่า แต่บางที่เขาก็รับซื้อตอมันนะ เขาไปทำไมตอมัน เขาว่ามันทนต่อโรค ซื้อตอมันไปแล้วเขาไปต่อใส่กับองุ่น องุ่นที่เขาขายน่ะ เอาไปทาบเอาไปต่อ ต่อกิ่ง เอาต้นตอเป็นองุ่นป่าเนี่ยเอาเอาองุ่นบ้านองุ่น องุ่นตลาดมาทาบเวลามันออกดอกมันก็ เป็นผลมันก็อาศัย รากจากองุ่นป่านี่แหละ มัน มันทนทาน เขาว่ามันทนทานอายุยืนกว่า บางที่เขารับซื้อเง่ามัน มาไปทาบไปต่อ